เสียงหยังล่ะโอ้ตกใจเบิดมาเลยคนเลย
มาเด้อควันพอกีเอ้ย
เสียงงาใหม่ฮักพี่น้อง
นี่อ้าย นี่
ใช่ละ
ตกมาสั่น
งามอยู่เด้อครับ กายขึ้นไปจนกายลงมาอีก
มีด
นี่ครับโอ้ย
อร่อย
คนกำลังใจเนาะ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะจ้าที่เข้ามารับชมแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกท่านครับผม
จ้าทั้งที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศนำเนาะจ้า
ครับผม
นี่พอกันวันที่ 22แล้วค่ะตุลาคม 2568จ้า วันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กพาเข้าป่าหาเห็ดอย่างเดียวเนาะ
แม่นครับผม
เพราะว่าตอนเที่ยงมีธุระสิไปอยู่ค่ะพี่น้อง ก็ หาเห็ด ป่าบ้านน้องเมฆคือเก่าเนาะ
แม่นครับผม
ก็จักสิมีเห็ดหยังเกิดแล้วจ้ะพี่น้องว่าบ้านเฮาก็หมานเห็ดเป็นเห็ดกอแดงแน่อยู่เนาะ
แม่นครับผม
มื้อนี้ก็ไปลุ้นไปชมนำกันจ้าสิได้สิมานบ่เนาะจ้าไปกันเลยจ้า
ไปครับผม เค้กพี่ดอกแรกแหกมันครับผม เห็ดกอแดงนะครับ
เริ่มแห้งแล้วเนาะฝนบ่ตก
นี่เริ่มแห้งแล้วครับผมบัด
เริ่มมา
เปิด โอ้ดอกงามอยู่ครับผม
อ้าวขาคือเป็นอะไร
ขาแม่งกินไปแล้วเนาะ
จ้ะ
จังได๋
นี่ดอกนี้ บ่เลื่อนกันแต่ดอกนี้สวยกว่าบางหันอยู่ เศร้าแหล่บ่อย
แม่นบ่จัก
จ้ะ
เฮ็ดหยังมาเบิ่งเมื่อกี้นี่
เพิ่ง
<laughs> คือเป็นสัตว์อยู่ตรงนี้ นี่ครับ
เหลืองที่
ตัดเอาข้างใต้ครับ เอ้า นี่ครับเห็ดผึ้งเหลือง
โอ้
แกงแล้วคือเห็ดแดง
ค่ะ
คือเห็ดแดงขาหางเนาะออกขามๆเลยครับ
เป็นโกเลยตัวนี้
เป็นกอเลยครับ นี่อุ้ย นี่ครับ งามแห่ง พุ่น
ที่ฝุ่นนี่
นี่ครับ เห็ดเหลืองหนาห่อ
แม่นเวลาแกงเพิ่นก็สิห่อเพิ่นก็สิรูดออกแล้วจ้ะพี่น้อง
อยู่ในปานจังเหลือ
แล้วก็กระดูกดีขนาดสีกับพันในเขาดีอยู่
เห็ดกอ
จ้ะ
ขาดฝนก็เป็นดินเย็นๆเนาะ
อากาศเย็น
อากาศเย็นครับ
อากาศเย็นเข้ามาจ้ะ
แซ่บอีกแล้ว โอ้
ของโบราณกันแนวนี้ตัวอ่ะ
เนาะ
จ้ะ หลังคารั่ว
จังไดนี่แม่นบ่
จังหวะ
เห็ด
แท้อยู่อ่ะของแท้อยู่ หลังคาเพิ่งไข่จ้ะ กำลังมันน่ารัก
มาจิก พ่อดอกงามแล้วบัดนี้
มาเด้อขวัญเอ้ย
มา
ขวัญแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊ก
ขวัญหน้า3หน้า4 <laughs> คนกำลังใจเนาะ
หายากคักอ้าย หมดแล้วเห็นแล้วจ้า
ใส่ละ
เด้
งามหนึ่งกออีกครับผม เห็ดกอก็อยากออกอยู่ครับผมบัด
แต่ดินเริ่มเย็นแล้วเด้
แต่ว่าดินเย็น
อากาศเย็นเนาะ
แม่น เนี่ยอะไรก็บ่ถือแท้เนาะบัด นี่ครับผมมาจิกนั่นนั่นเป็นตางามแท้
งามอยู่อ้ายงามอยู่
นั่นนี่ครับ
งามสมบูรณ์แบบ สำหรับมื้อนี้นะ
โอ้ยขาเพิ่น
สุดยอด
งามเลยครับ
ต้องเปิดขาให้พ่อกิ๊กก่อนเลยจ้ะขาขาวให้พ่อกิ๊ก
ใช่ละ ว่าเขาทางไหนเนาะบัดนี้
ขามาหันจ้ะ
ขาไปหันเนาะ
ขาไปหันเห็นสองดอกนะ
นี่มาผิวก่อนที่ใส่
บ่แล้วมันกินนั่งเห็นหมุนไปบ่ได้เอา
บ่เอาอีกก่อนเนาะสันเนาะ
จ้า
โอ้โหเนี่ยเด้อครับพี่น้อง
เห็นบ่เนี่ยมันขาดเนี่ยหมุนไปบ่ได้
ข้าเหอะมาบ่ได้เลย
มาหันมาหันเอาหนีก่อน
เอา
อู้
นั่นครับผม กำลังบูดินขึ้นมา อากาศก็เริ่มเอา
ตั้งหลังอายนะ
เริ่มหนาว ดินก็เย็น
โอ้ยมันสูงแค่อาย คิดไปจังไดเนาะบัดนี้เนาะ
ว่าแล้วแต่ไม่กี่เด้อใช่ละ
เหยียบได้เหยียบได้ข้างหลังนะ
หมุนกันอยู่นี่แหละครับผมจักสิใส่โอ้โห โอ้
เขาไปถึงทางแล้วอายต้องไปทางนั้น
เนาะหมุนกันอยู่ครับพี่น้อง
อายนั่นละหมุนแม่ดอกเห็ดนั่นบักงามนึง
โอ้งามให้เปิดตัวนั้นออกมือเลยป๊าด แจ่มขนาดเลยครับ
แหลมเลย
ถ้าดินบ่เย็นนี่สิออกดีกว่านี้ไปทางจริงเนาะ
แม่นจ้ะ
ถ้าเอาออกแห้งๆครับผม แม่นครับ
เห็ดแดงที่ไร
โอ้
จ้ะ
ดอกนี้สวยแจ่ม มันเลขยังไงพี่เพิ่ง
เบิ่งทำไมคือเลข3 35ดอกนี้ก็สวยจ้า
แจ่มมาก เห็ดหยัง
อ๋อหรือแดงบาง แดงบางอ่ะ ดอกนึงงามๆเลยอ้าย
ไหนอ่ะ
เนี่ย
มาเจอคนเอ้ยพออีกแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ครับโอ้ย
อันหาอยากหลายเห็นแต่ละดอกก็ดีใจได้หน่อยเนาะ
แม่นครับผม
จ้า เห็ดอะไร
เห็ดแดง
เอ้าเห็ดเผิงไอ้
เผิงเอียง
โมโหจักบ่เคยกินเด้อเผิงเนี่ยเผิงแดงอยู่หังบ่แดงแบบบ่เคยกินจ้ะ
บ่
บ่เอาบ่เอาบ่เอา
ลงมาเบิ่งเห็ดเผิงเขาไงพี่น้องผม
โพดแท้โพดแท้มันสิเขากระตาอะไรอยู่บ่นี่
โอ้ย
อ้ายมาเบิ่ง
นี่ครับ
เอ้ยโพดแท้โพดแท้
คุณนะ
นี่โตเต็มที่
ความใหญ่พี่น้องมึงเนี่ยเห็ดเผิงเขาใหญ่ครับผมโอ้ย
เอาเลยบ่
ลองเอาเบิ่งได้บ่ทั้งท้องเพิ่น
เป็นตะได้อยู่เด้ล่ะอู้ขาเพิ่น
เป็นจังได
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยบ่ได้เลยอ้ายเอ้ย
บ่ได้เนาะ
ไม่ได้ไม่ได้
พุ่นน่ะ
กระดอกกระเดือเออเป็นเสือ
นี่แหละครับเบิดใหญ่เพิ่นครับผม
แม่น
เออ
จักสิว่าจักมือเนาะ
งุ่มสามมือสี่มือ
หมด
เอาบ่ได้ครับผมเป็นเชื้อไปครับผม
เป็นเสืออยู่กับนี่แหละค่ะนี่ก็เฮ็ดเลยอ่ะ
ดอกที่สอง
รุ่นเดียวกัน
เอาได้บ่ได้เนาะ
บ่ได้เป็นรุ่นเดียว
เปื่อยเบิดครับผมมีแต่ดอกใหญ่ๆครับผม
เป็นเสือ
เห็ดผึ้งข้าวใหญ่เป็นเชื้อ
เชื้อไป
เอา
หวานไป
ไปบาดนี้สิพาขึ้นไปรอเบิ่งเห็ดเทิงโน่นบาดลงมาหาเลาะลำห้วยครับผมนี่ลำห้วยกับบ่มีเห็ดอะไรเลยนอกจากเห็ดผึ้งข้าวใหญ่เถาๆนี่ครับผมเปื่อยแล้วเป็นเชื้อครับผมไปครับย่างมาพอเห็ดปวกพี่น้องไม่คิดว่าหัวเสียงหยังละโอ้ตกใจเบิดมาเลยคนเลย
มาแล้วควันพอดีเลย
เสียงงาใหม่ฮักพี่น้อง
นี่
ใช่ละ
เห็ดปวก
โอ้ยเห็ดปวกออกอยู่ป่าเด้อพี่น้องผมบัดพร้อมแต่เพาะนะครับผม
อยู่ข้างทางอยู่แถวนั้นก็มี
เอาแถวๆนี่ก่อนเอาเลยเลยจิกไป
ไอ้กิ๊ก จิ้มจิ้ม มีดใหม่เลยจ้ะพี่น้องไว้แต่จิ้มเห็ดปวกเนาะ
แม่นครับผมโอ้กายขึ้นไปจุดกายลงมาอีก
มีดพก มีดอเนกประสงค์
โอ้งามอยู่เด้ครับ
แต่ว่าขาเพิ่นอยากต่ำแน่เนาะ
จ้ะ ขาต่ำอยู่แต่ว่าขาอวบเลยนี่ครับผมสิรอเบิ่งคักๆอยู่ครับนี่โอ้แต่ว่าเวลาบ่เหิงเลยเนาะ
แม่นสิได้ฟ้าวไปส่งเห็ดเด้จ้ะ
ขี่รถกายขึ้นไป
จ้ะ
อีกโอ้สามดอกงามเลยครับ ตัวนี้เห็ดปวกเขาดอด้วยครับ ออกที่คำๆนิดหน่อยนะทุกคน
นี่จ้ะ
ที่แรกได้ยินแต่เขาว่ามันเห็ดออกปวกออกใหม่ ออกในป่ายางเขาครับผม
จ้ะพี่
นี่ครับโอ้ย
ดอกกระป้านออกในป่ายาง
เนาะ
ดอกขาต่ำ
บ่ยาวคืออันเห็ดปวกดอกขาวๆนั่นเนาะ
แม่น
นี่ ต่อไปครับผม
โอทีเป็นไดเนาะ ก็ดีแล้วล่ะได้จิ้มจากพี่น้อง ไม่ได้อายดอกดำ
นี่ดี
ย่านอายบ่เห็นสันดอกว่า
แม่นอยู่เกือบได้นี่
กระสุน
ว่าสีคู่เข้าไปทางนั้นอยู่ นี่ครับ
จ้ะผลอีก
บ้า ที่ว่างามอยู่เด้อครับ แต่ว่าหมู่นี้เพิ่นบ่ทันออกนำหมู่เด้เนาะ
แม่นจ้ะ
งวดก่อนมาเลาะเบิ่งบ่เห็น
ปีกายนี่เฮาได้เก็บอยู่แต่ปีนี้กำลังได้เก็บหลอกบางหันเพิ่นบ่ออกจ้ะหมู่นี้
มาเลาะเบิ่งบ่เห็นเนาะ
แม่น
นี่ครับ
มันแบบว่ามันห่มแห้งโพดนะ
นะหัวกระสุนก็มีเห็นบ่
ใจหลาย
นี่เด้ในทางใหม่นี่
เห็นบ่
แม่น
บ่เห็น
ครับมันต้องไปใกล้เบิ่งไกลๆครับผมเห็ดดอกน้อย นี่นี่นี่ นั่นหัวกระสุน
ใช่ล่ะ
นั่นเลย
นี่
นี่ โอ้ย
เกี่ยวเกี่ยว
ไปเรามาเฮ็ดเพิ่นเขาใหญ่กะ
บ่มีเนาะ
บ่มีครับผมเพิ่น
เพิ่นว่ายไปแล้ว
ว่ายเบิดแล้วครับผม ก็เลยว่าขึ้นมาเลาะเบิ่งเห็ดเทิงๆโน่นนี่ครับผม
พอดีเห็นเห็ดปวกข้างทางเนาะ
ปวกข้างทางเลยเด้อครับ
จ้ะ
มันได้เขาอ้อไข่อยู่เนาะ
จ้ะ
นะครับ ยายมาเรื่อยๆอยู่ครับผม เขาท่าระบาด
นี่ตัวพริกนี่บ่ใหญ่ปานใดเด้อจ้ะแต่ว่าพกพาสะดวกหน่อยเนาะ
แม่นครับ
น้ำหนักเบา คมกริบ
อืม
งามอยู่อ่ะ
เดี๋ยว เข้าไปในพอดีครับผม อ้าว เป็นสัญญาณที่ดี ที่เลาะเบิ่งให้ทั่วๆแถวหม่องเคยออกนี่นะครับ มันสิออกหลายปานใดเนาะ
จ้ะ มันเคยเก็บเนาะ
แม่นครับ เมื่อกี้เอาตัวนั้น
นี่บ่
นั่น พอได้กิน พอได้แม่กิ๊กขามมา ย่านคมเพิ่น
น้อยค่ะ
เอา ถ้าผลก็มีครับ เปลี่ยนมุมครับผม
จ้ะ
พี่ ขึ้นมาพี่ อุ้ย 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 เข้าท่า เข้าท่า
ดอกนี้ได้อะ ขาเนี่ย
น้อยเดียว
จังหวะติ อุ้ย จูนดอกนี่แหม อ้าย บ่เห็นเพิ่นนะ ไม่คิดบ่เห็นเพิ่นจ้ะ
พี่เด็กกี้แม่นบ่
นี่ก็แม่น
ดึงออกเลยเนาะ เนาะ
ดึงออกก็แม่น ไหน นี่บ่
แม่นบ่
มันก็แม่นอยู่อะ
ต่ำน้อย แม่นเนาะ กินบ่ถ้าพี่คิดบัด
แต่ว่าปลายแหลมก็บ่ดีแฮงปานใดตัว เพิ่นเสียบง่ายแต่ว่าเพิ่นบ่ถือ เพิ่นเสียบบ่ถือ
ไปใกล้ๆแล้วก็งัดขึ้นพรวด นั่นแหละ
อ่ะ ขาวๆ นี่จ้ะ ดอกมันก็เหลือแต่ขา นี่ แม่งกินเบิด เฮ้ย <laughs> นั่น เห็ดนี่อ้าย นึกว่ามันใบตองว่าสิเก็บออก ก็เป็นเห็ดตัวละ พี่
โอ้ มันเป็นจุ่มอยู่สิเนาะ
นี่ค่ะ เอาใหม่ มันก็มีฝนลงไปก่อน
คือเห็นงามอยู่ หางงามแบบต่ำๆ
มันบ่พอปุ๋ยบ่
บ่พอปุ๋ย
บ่พอปานใดก็จ้ะ อีกแล้ว
เห็นไหมมันลงมาจังสิ ใบไม้กระท่วมเบิด
บ่เบิ่งดีสังเกตดีๆบ่เห็นอ่ะ พากันย่างหลายรอบแล้วจ้ะ ว่าได้กินข้าวเช้าได้ไหมอ่ะ เลย
ไม่ปูเพิ่นบูขึ้นมาเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่ครับ
เอาจ้ะ แบบนี้งามอยู่หน่อยเนาะ อวบดีอยู่นี่จ้ะ
นี่ครับ โอ้ย ครับ เป็นหมู่อยู่นะครับ โอ้ย หลายดอกอยู่ครับ
ดินเหนียวขนาดเลยอะ
นี่เหนียวที่จะเอาเพิ่นออก
ขี้ทรายบ่ออกติ เนาะคือแห้ง
นี่ ลมเป็นระนาวเลยเนาะ
ลมแล้วเนาะ จิบไหม เอาเป็นอีหยังคือเสียงตื่น
ครับ โอ้ย
ดอกน้อยเนาะ
ดอกน้อย
นี่ค่ะ
แต่ก็บ่ถือว่าน้อยแฮงหรอกครับ แต่เห็ดปวกแค่น้อยยังเอาเลย
อันนี้ดอก อันนี้มันบ่แม่นเห็ดปวกแค่น้อยเด้ นี่เห็ดปวกขะโด
นี่
จ้า
ใหญ่กว่าเห็ดปวกแค่น้อย
ใหญ่กว่าอยู่
แบบหลายเติบ
เห็ดปวกแค่น้อยเพิ่นเอิ้นเห็ดหยังเกาะ เห็ดข้าวตอกไอ้เนาะ
จังหวะ
เห็ดข้าวตอก ไม่กินแนมเห็นอีกอยู่เด้อ
คนทางในพอดี
นั่นล่ะ เฮ็ดจั่งใด๋สิหมุนเข้าไปเอาได้จั่งใด
จังหวะนี้เด้อ หกเหลือเกินครับผม
นี่น้ำตัวนี้
น้ำนี่แหละ เอา ขอมุมใหม่ครับ
ดูมันคงบ่อ่ะ นี่จะไม่เห็นเลย
โอ้ย
อุ้ย ลูกข่อยเป็นพญา
นั่น
นั่น หัวกระสุนตัวนี้
หัวกระสุนตัวนั้น
อันนั้นมันมีดอกเดียวนี่บ่ล่ะ นั่น ปีนเผาเลยพี่น้อง
หัวกระสุนน้อย
บ่เห็นพี่แม่นบ่ตัวนี้ นี่ นี่
นี่
ว้าย สะพอบ่เห็น ว่าอยู่แนมมาคือจังเห็น แนมเห็นดอกเดียว ก็เป็นเพิ่นเป็นกระสุนพี่น้อง ดำ หัวดำ โอ้ กระสุน กระสุนน้อยโพด สิเป็นหยังหย่อนอยู่บ่
โอ้ย
กระสุนแนวนี้ สิแสบๆ ว่ามันหนังกระติกแล้ว หน่อยก็มีฤทธิ์บอกว่าแต่เป็นกระสุนบ่อ้าย
สมูเฮาเนี่ย
มันบ่
ตัวหน่อยก็มีพิษตามหน่อยนั่นล่ะ
ว้ายอย่าเบาได้มันเป็นตะหยานอยู่ในป่า
<laughs>
ละโงกบานจ้ะพี่น้อง
มาหันเฮ็ดปวกพี่น้อง
เราหาเห็ดปวกมาพอเห็ดละโงกบานโอ้ยเบิ่งในจูมเพิ่นโอ้ยนี่ไข่ก็มีบ่นี่ ไข่ก็มีพี่น้อง <laughs> จังไดนี่
แม่นอยู่บ่
แม่น่ะเนาะนะ
แม่น
เบิ่งจูมมันที่ละห้าวกระปั่นนี่ กระปั่นยังคือบ่ว่า
<laughs>
<laughs> บ่กิ่ง ยกเขาแหงบ่
นี่เขาแห้ง ว่ายังบ่ได้เลย ช่วงนี้ยังแต่สิหน้ามืด
อ๋อ
โอ้ดอกหน่อยแห้งครับ
ออก
แต่ว่าก็งามอยู่ครับผม หายางลงมาเรื่อยๆเนาะน้ำฟังหวยที่นี่ พอหันนี่ พอเฮ็ดปวกหาหมู่เพิ่น
นี่ พออ้อแล้วจ้าซึ่งเห็ดกออยู่ข้างล่างเนาะ
แม่นครับ หาเรื่อยๆครับผมจังหน่อยจะพาอวย เพอฝ่ากไปธุระอยู่ครับผม มาผลงานเลยครับผมจะพากลับบ้านครับผมฝ่ากไปธุระอยู่ครับผม มาหาแบบฝ่าๆครับวันนี้
มดแดง
มดแดงบ่
ฝากมานี่ เขาหอมเห็ดกอเนาะ
แม่นครับผม
ก็พอได้เก็บอยู่จ้ะแต่ก็บ่หลายปานใดจะเห็ดกอประมาณ10กว่าดอกเนาะ
แม่นครับผม
แล้วก็มามันเห็ดปวกข้าวโดด้วยจ้ะพี่น้องออกใหม่อีกแล้วจ้า
แม่นครับผม
ได้หมู่หนึงเนาะ
เป็นหมู่หนึ่งครับผม
ได้จุ่มหนึ่งนะจ๊ะพี่น้องมองเดียว
หาไปหนามาหลังก็บ่เห็นเนาะอีก
แม่นจ้าหาไปมอง
แต่ก็บ่มีเวลาหาหลายปานใดครับผมโดนปานใดพอจะไปธุระครับผม
อันนี้เป็นหมองใหม่เนาะ
แม่นครับผม
แต่ว่าเป็นหมองเก่าที่เพิ่นเคยออกปีที่แล้วนะคะแต่ว่าเป็นหมองใหม่ของปีนี้เนาะปีนี้กำลังออกว่าซั่นซะหมองนี้
แม่น
รอบวังหันที่เพิ่นออกเพิ่นบ่ออกเนาะแล้วเพิ่นก็เลยมาออกรอบนี้จ้ะ
แม่น
ส่วนหมองเก่าวังหันน่ะก็เบิ่งอยู่จ้ะเป็นบางหมองก็บ่เห็นจ้ะบ่ทันออกหรือจังใดก็บ่ฮู้เพราะว่าก็มีรุ่นกระสุนอยู่นะไอ้เนาะ
แม่นครับผม
รุ่นกระสุนหายากคักเด้อจ้ะคันเพิ่นหกเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับกระสุนน้อย
<laughs> กระสุนก็น้อยนำแน่ล่ะจ้ะ จ้าสำหรับผลงานมื้อนี้นะจ๊ะพี่น้อง ก็เป็นคลิปของวันที่22เนาะค่ะ22ตุลาคม2568จ้ะ แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอฝากผลงานไว้อีกคลิปหนึงนะจ้าชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืม ซอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนำเด้อจ้าเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าล่ะจ้ะขอบพระคุณ FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆเข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม
จ้าสำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากผลงานไว้เพียงส่ำนี้ละจ้าเอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้า วันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกท่านครับผม ขอบคุณหลายๆ เด้อครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจที่ส่งมาให้ครับผม บ่ว่าสิอยู่ต่างประเทศหรือในประเทศครับผม ขอบพระคุณหลายๆ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม
บ๊ายบายค่ะ